กระทรวงพาณิชย์นี่เขาจัดขายข้าวสารราคาถูกนะ
อื
ขอคลิปขึ้นมาเลยนะครับ
ม ค่ะ
เขาจัดข้าวสารราคาถูกโดยรัฐมนตรีพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จับมือกับสมาคมโรงสีข้าวปั๊มน้ำมันสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย
ค่ะ
จัดข้าวสารราคาถูกเป็นข้าวถุง นะครับขายทั่วประเทศผ่านปตท.บางจาก PT ปั๊ม PT นะ
ค่ะ
และเอาท์เล็ตชุมชนกว่า703จุดนะครับกว่า 1.5 ล้านกิโลกรัม
ว้าว
คือ 1,500,000 กิโลนะ
อืม
ก็
ไปซื้อได้นะคะ
ขายกันนะครับอยู่ในปั๊มนะ ไปซื้อกันได้ราคาถูกสุดเนี่ยนะครับก็ไม่ถึง100นะข้าวสาร
ค่ะ
นะครับมีตั้งแต่ถุง1กิโลถุง5กิโลแล้วก็แบบ48กิโลกรัมมีทั้งหมด228ยี่ห้อ
อืม
ปริมาณข้าวที่ร่วมโครงการก็ยังบอกแล้ว 1.5 ล้านกิโลกรัมหรือ 1,500 ตัน นะครับประกอบด้วยข้าวหอมมะลิข้าวหอมผสมข้าวขาวข้าวเหนียว
ค่ะ
ราคาลดสูงสุดถึง 48% เฉลี่ยถุงละ5 ถึง 100 บาทต่อถุงนะครับท่านไปซื้อได้ที่ปั๊มถามว่าอยู่ปั๊มไหนบ้างนะครับเข้าเว็บไซต์ไปก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
นะเข้าเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ไปนะ ท่านจะได้ทราบนะครับหรือแวะปั๊มแล้วดูซิปั๊มนี้เขามีขายไหมแวะบางจากแวะปตท.
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหรือท่านเข้าไปในเว็บไซต์ท่านจะทราบนะครับ www.mobile อะไรนะชื่ออะไรอ่ะ mobile planet โทษที mobilepanich.com
mobilepanic.com by พาณิชย์ใช่ค่ะพาณิชย์ .com เขียน
mobile
ค่ะ
เคลื่อนที่นะ mobile นะก็จัดรถ mobile ด้วยของพาณิชย์แต่ mobilepanich.com
ค่ะ
นะเป็นภาษาอังกฤษ
คือพิมพ์ภาษาไทยก็ขึ้นนะคะพี่หนอม
MOBILE mobile พาณิชย์
ค่ะ
PANICH.com ก็สะกดตามตัวเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ 703จุดทั่วประเทศขายข้าวสารราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ลดสูงสุดนี่ 98 บาทเลยนะคะบางยี่ห้อนะคะ
ครับ
โอ้
เชิญชวนนะครับ
ค่ะ